าน พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน คุณลุงทวีก็ <coughs> สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ไปแล้วคุณโรจลีนกำลังรับชมกิ่งพันธุ์ผลผลิตและปุ๋ยหมักสวัสดีครับ อันพี่ไพรัตน์นะคะ ก็สวัสดีคุณอ๋อยค่ะ พี่สมบัติก็ในช่างไม่ช่วยแม่เก่าแหละค่ะ พี่น้องจับมือกันไปคือเก่าขอบคุณนะคะ มิตรภาพดีๆ ทุกคนค่ะ <coughs> พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะแม่สำลีพี่สำลีก็สวัสดีจ้าสุกยาพี่สายโซนนะคะ พี่อุทยานพาประจงกำลังรับชมพี่นายสร้างก็ <coughs> พี่ยุลีพี่สมบัตินะคะ พี่สวรรค์ก็สวัสดีค่ะ คุณนายหนวด พี่เอรันก็สวัสดีรอบห้องอีกรอบนะคะ ทุกคน คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณหอม <laughs> น้องอ่านว่าท่านเหงาภัยด้วยเด้อค่ะเด้อเต้นไปหยองหยองค่ะ คอมเมนต์นะคะ พี่นายช่างก็เจออนตื่นสายใช่ไหม9ดวงตาแล้วก็อีก6ท่านนะคะท่อนก็เอา32นาทีเหมือนเดิมนะคะ เปิดทุกวันค่ะยกเว้นนั่นไม่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ดี พี่สมบัติก็สวัสดีทักทายค่ะ คุณเจออนจ้าทักทายเจออนหาดสุดสดานะคะ มอบดวงใจดวงที่13ให้แล้วว้าวดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่สายชนคุณลุงทวีน้องอ่านไม่ทันค่ะไปแล้ว พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานพี่บุญศรีไม่ทันจริงๆค่ะขออภัยนะคะ พี่ไพรัตน์ก็เจออนก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ไปแล้วก็ไม่ทัน ขอลุงทวีนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณนายหนวด คุณลุงทวีก็สำลีสำนานสวัสดีค่ะคุณสำลีเจออนก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะแม่ไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ดุงรักกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่คุณสมศักดิ์ก็ สมบัติร่วมคามสวัสดีค่ะไปเลย เข้าสู่ของไหลของท่อนนะคะท่อนก็เอา32นาทีเหมือนเดิมค่ะ คุณอ้อยหยุดงานใช่ไหมวันนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้พี่คนสวยเตรียมอะไรไว้ทาน คุณการเสื่อมต่อค่ะเห็นตอนเที่ยงค่ะพี่นายช่างนะคะ ถามแม่มายุรีใช่ไหมคะพี่ยุพีนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงทวีนะคะกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยพี่สมภาก็สัญญาณตัดไปรอบนึงแล้วค่ะ ใช่ไหมคะพี่โอ้ทายคุณณรงค์ ครับผมสื่อนรงค์ใช่ไหมโอ้คุณภาษาอังกฤษสื่อนรงค์เนาะค่ะขอบคุณนะคะคุณลงน้ำค่ะ พี่บ่าวก็ทานอะไร ทานอะไรกันยังทุกคน เจออนก็สวัสดีค่ะ คุณสวรรค์ สวยสวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์จ้า ก็ ชื่อลินค่ะ โอเคนะคะ คุณลีสวัสดีค่ะ คุณสายสนจ้า พี่ยุพินพลแสนนะคะ ทักทายพี่สายสนค่ะ ขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ <coughs> ปลานึ่งกินแบบอันแล้วก็กินผักสดเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเลยค่ะพี่ยุพินพลแสนก็สวัสดีค่ะ คุณสอนสิทธิ์ใช่ไหมออนก็สมบัติร่วมคำสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สมบัตินะคะ เจออนหาสุดสดาพี่สมบัติร่วมคำ11ดวงตาแล้วก็อีก7ท่านนะคะ สวัสดีพี่นายช่างนะคะ ทักทายพี่นายช่างค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้ทอดมาเห็นขึ้นมากก็ดีใจอยู่นะคะ พี่น้องเขามาให้กำลังมอบดวงใจดวงที่13ให้แล้วว้าวดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่สายชนคุณลุงทวีน้องอ่านไม่ทันค่ะไปแล้วพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณอุทยาขอสู่ของไหลของทอนค่ะพี่สมศักดิ์ก็ยุพินพระแสนสวัสดีค่ะวันอาทิตย์คุณยุพินเจออนก็สวัสดีค่ะคุณสมบัติจะสีมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ก็มาสวัสดีทักทายเนาะค่ะเนาะ อัน ดาวโทนจะได้ท่านข่าวเที่ยงกันแล้วเนาะค่ะเนาะทอนก็ยังบ่ทันเตรียมอีหยังไว้เนาะค่ะอันตอนเช้าก็กินตำถั่วไปแล้วค่ะ <laughs> ตอนเที่ยงโอน ทอนก็ขึ้นก่อนเวลานะคะได้อยู่บ่ค่ะพี่น้องคุณการเชื่อมต่อเพิ่นก็มา2รอบแล้วเนาะค่ะไม่เป็นไรทักทายสบายดีค่ะพี่สมภาก็ในช่างไม่ซุยแม่รักษาสีทักทายสบายดีพี่บ่าวทักทายพี่บ่าวนะคะพี่สมภานะคะพี่เวลาสินบุตรมาแล้วยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลของทอนค่ะทอนอ่านภาษาบ่เป็นเนาะค่ะแต่ทอนจำโปรไฟล์สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะขอบคุณนะคะพี่พูนศรี ขอบคุณมากๆค่ะพี่นายหนวดก็ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณเนาะค่ะคุณอ๋อยการเกษตรแล้วก็ คุณปอกลูกสาวหลานเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะแล้วก็คุณภาษาอังกฤษเนาะค่ะทอนก็กำลังรับชมแม่มยุรีแม่ขอตัวก่อนนะคะโชคดีค่ะแม่เดินทางปลอดภัยค่ะจ้าสบายดีมีสุขจ้า พี่อรันนะคะตอบกลับให้เนาะสมผ่าไม่ทันค่ะ พี่สมบัติสวัสดีค่ะพี่นายช่างนะคะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณลำพองสวัสดีแม่ลำพองนะคะแม่งเลยเนาะก็เลยไปหาพี่ลืมมาวันอาทิตย์ค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะอันดาวทอดบ่ขืนเลยค่ะวันนี้ค่ะไม่รับชมคุณหน่อยการเกษตรกิ่งพันธุ์ผลผลิตและปุ๋ยหมักสวัสดีค่ะคุณอ้อยสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะกำลังรับชมค่ะพี่ยุพิน เท่ดีครับคุณหอมเท่ดีนะคะเจออนก็สำลิดสำนานสวัสดีค่ะสวัสดีเจออนนะคะพี่ขอตัวก่อนนะคะน้องก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานมีความสุขมากๆนะคะตอบกลับพี่อุทยานนะคะพี่สมภาก็สวัสดีจ้าสวัสดีพี่สมเป็นไรค่ะเพราะว่าหรือว่าสิเป็นน้ำสัญญาณก็ได้เนาะค่ะเนาะ โมเมนปักมุดดาวนะคะบ่ขึ้นเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่เขามาทักทายเนาะค่ะเนาะค่ะคุณป๊อกลูกสาวลา คุณสมรกำลังรับชมยินดีต้อนรับค่ะพี่ยุพินก็ป๊อกลูกสาวลาสวัสดีค่ะอันไปเลย สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ข้างหลังนะคะ <coughs> ทอนบ่ว่าว่าเพิ่นเขียนแบบนี้บ่ว่าเนาะค่ะ บวกอะไรนะคะ ทอนก็สิว่าข้างหลัง 5 ข้างว่านตกแฮงเลยค่ะ คุณลุง มื้อวานตกแฮงเลยค่ะ อันพอบ่ายๆ มาค่ะ สิตกอีกนะคะ แต่นี่ก็ครึ้มมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวอัปสวรรค์ก็กำลังรับชม เชิญเข้ากล้องหน่อย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายทอนเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่อรันก็โชคดีค่ะ มีความสุขนะคะ โชคดีค่ะพี่ เดินทางปลอดภัยค่ะ คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ น้องเจออน ทักทายเจออน พี่พูนศรีก็สวัสดี มีผักหลายอย่างกินแซ่บเลยค่ะพี่ อันแค่แจ่วพริกใส่บีบมะนาวเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยแล้วค่ะพี่ รักๆ กอดๆ ค่ะ พี่ยุพิน พลแสนนะคะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ลำพอง ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหรือว่าสิเป็นนำสัญญาณก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นปักหมุดดาวนะคะ บ่ขึ้นเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์บ่ค่ะวันนี้ อันพี่ยุพินศักดิ์ก็กำลังรับชม พี่สมภาคก็กำลังรับชม ยินดีต้อนรับนะคะ พี่เข้าสู่ของไหลของคุณก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน มีความสุขมากๆ นะคะ ตอบกลับพี่อุทยานนะคะ พี่สมภาคก็สวัสดีจ้า สวัสดีพี่สม พี่ยุพินพลแสนก็สวัสดีค่ะ คุณสมพักจ้า ทักทายพี่สมพักนกน้ำนะคะ พี่ยุพินพลแสน พี่ยุพินศักดิ์เสรีกู ส่งกำลังใจทุกบ้านครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คุณอ๋อยก็สวัสดีทักทาย คุณแม่สมพักนกน้ำครับผม พี่สมบัติร่วมค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวทั้งสอง สวยๆ ทุกคนค่ะ เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ ตอนเช้าน้องเข้าไป โอ้ 10 เฮาสิยากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทอนสิก็สิบอกนะคะ วันไหนไม่เปิดนะคะ ทุกคน ทอนก็ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 20 แล้วค่ะ เหลืออีก 12 นาทีนะคะ พี่ๆ ทุกคน ทอนขออนุญาตลงแต่ไลฟ์นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนทานข้าวให้กันให้อร่อยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกสิมาตำบักหุ่งอีกบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เจ๊ออนก็พูนศรี นภัสกุล สวัสดีค่ะ สวัสดีชม เชิญเข้ากล้องหน่อย พี่นายช่างก็พี่ยุพิน สวัสดีคนสวยจ้าพี่ พี่สมบัติก็มาส่งกำลังใจยินดีรับค่ะ อ้อยการเกษตรสิทธิ์ใช่ไหมคะ สุวรรณใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทอนอ่านบ่เป็นขออภัยด้วยเด้อค่ะ หล่อสวยทุกคนค่ะ ในห้องไลฟ์ของทอนเนาะค่ะเนาะ มาส่งแรงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ไพรัตน์ ขอบคุณค่ะ คุณณรงค์ก็สวัสดีค่ะ คุณนายช่างไม่ช่วยจ้า พี่อรัญสิทธิโคนนะคะ คุณสมยศก็ทักทายค่ะ <coughs> มาส่งกำลังใจขอบคุณไปเถอะค่ะ มันคุณการเชื่อมต่อ <laughs> สมพัก สวัสดีคนสวยจ้า สวัสดีพี่สมพัก แม่มายุรีก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ลุงทวีนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณนายหนวด คุณลุงทวีก็สำลีสำนานสวัสดีครับ คุณสำลี เจ๊ออนก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ แม่กลัวจิทำโน่นทำนี่เสร็จนะคะ บ่าย 3 ได้ตากทุกวัน ตอนนี้ตากไปแล้วค่ะ ดีใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไพรัตน์ รักยิ้มใช่ไหมคะ ทอนค่ะ เว้าบ่เป็นเนาะค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> พี่นายช่างก็ถามแล้วตอบ ออนก็สวัสดี เจ๊ออนก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ คุณสมยศก็สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะคะ นายช่างไม่ช่วย แม่รักษาสี อัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะ พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะ น้องสมพัก สวัสดีพี่สมพักนกน้ำนะคะ พี่ยุพินศักดิ์ศรีหลังหก คุณการเชื่อมต่อมาหาทอนแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแล้วค่ะ ดวงอันนี้ อันไปเถอะค่ะ มันคุณการเชื่อมต่อ